ครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่สวท.บึงกาฬของเรานะครับ วันนี้แต่งตัวค่อนข้างที่จะมิดชิดมีหมวกปกคลุมใบหน้านะครับ เราจะพาทุกท่านมาเก็บรังผึ้งนะครับนี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศของการเก็บรังผึ้งนะครับ ตอนนี้ทางสวท.บึงกาฬนะครับ โดยผอ.ขวัญประชาระเริงนะครับ แล้วก็พี่สายชนเหล่าภักดีนะครับ จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบึงกาฬกำลังดำเนินการนะครับ เพื่อที่จะเก็บรังผึ้งนะครับ
ใช้ควันไฟนะครับ เพื่อทำให้ผึ้งเขาสงบ เพราะตอนนี้เราจะยกรังผึ้งเนี่ยนะครับ ออกไปที่กลางแจ้ง เนื่องจากว่าบริเวณนี้มันเดินนะครับลำบาก ผึ้งเนี่ยนะครับ ตัวที่เรารมควันแล้วเนี่ยเขาจะสงบ
อืม
แต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งท่านผอ
ครับ
ไปหากินอยู่ข้างนอกแล้วมันจะกลับมา
ก็ยัง ยังไม่กลับมา
มันจะไม่เจอควันแล้วตัวนั้นแหละจะทำร้ายเรา
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะให้ท่านผอ ถือ
อ่า
ไปถือตัวนี้ไว้รอ
นะครับ
นะครับ เดี๋ยวจะยกไปข้างนอกครับผม
โอ้
หนักหนักไหม
หนักนะครับน้ำหนักตัวนี้
หนักไหม ช่วยช่วยนะช่วยนะช่วยนะมาช่วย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 
ผมบอกเลย 10 โลครับ มายกช่วยหน่อยเพราะว่าหนักมากครับผม
ช่วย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 เราจะลมควันอันนี้
มาต้องยกคนละฝั่งครับเพราะว่า
ต้องคนละฝั่งสองข้าง
น้ำผึ้งเนี่ยหนักครับ หนักวะ
โอเค
หนักเดี๋ยว
ได้ค่อยๆเดินนะครับ
หนัก หนักนะถ้ายกคนเดียวหนัก 10โลครับผม
ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะ พร้อมหรือยังครับ
เอาละครับ ทีนี้เราต้องเอากล่องข้างล่างออกถูกไหม
เปิดฝาข้างบนนะครับผม
ครับเปิดฝาบนเราต้องเอากล่องล่างออกเพื่อพลิก
นี่ต่อไปจะเปิดแล้วครับ
ผมจะตั้งข้างบนเลยดูครับดู
อ๋อ
โอ้ โหนี่ครับ
โอ้หนักมากครับ
ครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
เดี๋ยวผมจะพลิกมาพลิกช่วยกัน
รังใหญ่มากครับนี่ โอ้โหนี่นะครับต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับผม
น้ำหวาน
เป็นยังไงบ้าง ต้องคนไหม
พ่น อันนี้จะมีผึ้งที่เห็นเยอะๆนี่เขาเรียกว่าผึ้งงานนะครับผม น้ำหวาน จะอยู่ตรงนี้ครับกล้องมาใกล้ๆก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุ
อันนี้เป็นผึ้งอะไรครับพี่สายชน
อันนี้เขาเรียกว่าผึ้งโพรงป่าครับผม อันนี้จะเห็น ชั้นของน้ำหวานนะครับนี่เขาเรียกว่าน้ำหวานปิดรวง นะครับปิดรวงปิดตา นะครับ
หมายความว่ายังไงครับน้ำหวานเป็น
ก็คือเขาจะเก็บน้ำหวานเข้าไปในรวงผึ้ง เขาจะไม่ไข่แล้วครับเขาจะเอาน้ำหวานเก็บไว้ในรวงผึ้ง
ก็คือน้ำหวานจะอยู่ตรงนี้
แล้วเขา ใช่น้ำหวานจะอยู่ตรงรวงที่ปิดตาพอน้ำหวานเต็มเรียบร้อยไม่มีความชื้นเขาก็จะใช้ไข่ผึ้งปิดนะครับ ไข่ผึ้งปิด นี่นะครับก็มีอันนี้รวงท่านจะเห็นว่าเป็นสีขาวกับสี
สี
น้ำตาล
น้ำตาล
รวงสีน้ำตาลก็คือรังผึ้งที่เขาสร้างรังเก่าสร้างนานแล้วประมาณ 3 เดือน
อ๋อเข้านานแล้ว
ครับผม
อันนี้พวกนี้สร้างประมาณ1 เดือน2 เดือนมันก็เลยทั้ง
ก็ไล่ออกมาเรื่อยๆครับถ้าขาวจั๊วะนี่ก็คือผึ้งสร้างใหม่
ใช่ก็เลยสีสวยอยู่ สร้างใหม่ๆ
อันนี้เวลาประมาณ3 เดือนใช่ไหมครับ
อันนี้ตรงนี้นะครับก็จะเห็นน้ำหวานที่สร้างใหม่
ๆอืม
อ๋อก็คือถ้าเราทิ้งไว้เรื่อยๆนี่เขาก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับ
ก็ ใส่น้ำหวานเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆแต่ว่าต้องอยู่ที่ว่ามีดอกไม้ไหม
อืม อ๋อถ้าหม
อืม
นะครับถ้ามีดอกไม้มีน้ำหวานมันก็จะ
ดฤดูกาลดอกไม้ก็
มีขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
น้อยลง
ครับ
นี่ก็
นี่นะครับเอารังผึ้งออกมาแล้วนะครับเอารังผึ้งออกมาแล้วกำลังจะแกะรังผึ้งออกจากกล่องนะครับ
ท่านผอตัดเลยครับ
ตัดก็คือ
เนี่ยท่านผอ
ตัด
วิธีการ
ตัดประเดิมก่อนนะครับ
น้ำผึ้ง ตัดรวงครับตัดรวง
ตัดให้ โอเคครับ ตัวแรกน่าจะได้แล้ว
ท่านผอตัดท่านผอสวท ตัดเค้กแล้วนะครับตัดเค้กแล้ว
อาการตัดนี่
ให้
มีข้อควรระวังยังไงครับ
คือผึ้งเนี่ยเขาจะทำรังติดอยู่บนฝากล่องนะครับ
อืม
อ๋อ
ข้อควรระวังนะครับก็คือ เราพยายามตัดให้ถูกตัวรังตัวผึ้งงานให้น้อยที่สุด
โอเคครับ
เพราะว่าผึ้งงานแต่ละตัวเนาะเรา
อืม
เราก็ไม่อยากทำร้ายเขาเนาะ
ไม่อยากทำร้ายเขา
โอเคครับ
แล้วก็ตัด ให้น้ำหวานเนี่ยนะครับเปื้อนติดกับฝาเนี่ยน้อยที่สุด
อืม
เพราะว่าถ้าเปื้อนติดฝาเนี่ยมันก็เลอะ เราจะ ไม่เก็บน้ำหวานหมดทุกรวงนะครับเพราะว่าเราจะทิ้งไว้เพื่อให้เขา
ครับ
อืม
ขยายพันธุ์
อ๋อนี่คือใช้ต่อได้อีก
ต่อไป ใช้ต่อได้อีก
โอเค
อ๋อ
เชิญครับเชิญ
นี่นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญ เขาจะติดกัน
เราจะเห็นรังผึ้งมันติดนะครับ
อ๋อ เราจะสร้างติด
ติดกันต้องแยกออกจากกัน
เมื่อกี้ท่านผอ
โอเคครับ
อู้รังนี้ สวยเลยครับ
ครับผม นี่สวยอ่ะกล้อง
นี่ ต้องแยกออกจากกัน
เมื่อกี้ท่านผอ นี่รังสวยเพราะว่าเป็นรังสดใหม่นะครับ
หยดแล้วครับโอเคสวยสวยสวย
สีขาว
อันก็ต้องเก็บในกล่อง
เอาโอเค
ขออนุญาตเอาตัวผึ้งออกตัวผึ้งงานออกก่อนนะครับ
สวย
นี่
สวยเลยนะครับ
โอเค
รังสวยและขาวสวย
ติดตารังสวยมาก
โอเคครับ
เลยครับ
สดใหม่นะครับ
โอเค
สะอาดปลอดภัย
เดี๋ยว
นะ
ให้เอาตัว
น้ำผึ้งนี่หยดหยดเลยนะครับ
ครับให้เขาเอาตัวนี้ออกก่อน
หยุดติ๊งๆเลย เดี๋ยวนะ
ชุ่มฉ่ำเลยเนี่ยน้ำผึ้ง
ใส่ถุงมือก่อน ที่ใส่ชุดจักรีไม่ใช่แล้วนะครับเมื่อเช้าประชุมกรมการจังหวัด ไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยนะครับ
อืมเป็นผู้
อย่างนี้
มานี่เลย
เชี่ยวชาญนะครับ
เราต้องมีแปรงเนาะ
ที่จริงมีแปลงนะครับผม <laughs> มีแปลงผมไม่ได้แปลงมา
เราก็ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
อืมก็คือแปลงเอาผึ้งออก
ต้อง แปรงเอาตัวเขาออก
ครับ รวงผึ้งเนี่ยจะมีทั้งน้ำหวานแล้วก็
ก็ตัวอ่อนอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไป
ตัวอ่อน
จัดการกับตัวอ่อนอีกรอบนึงถูกไหม
ครับ
โอเค
ที่ยิงตัวอ่อนก็ทานได้
ครับ
<laughs> ใครอยากจะตัดมาตัดมาเลยครับนี่ ตัดมา
พี่สายชนครับโดยปกติแล้วกี่เดือนได้ตัดทีหนึ่งครับ
ครับ ผึ้งเนี่ยนะครับ เขาเข้าไปอยู่ในรังถ้าเข้าช่วงเดือน
นี่นะอ๋อ
มกราคมเนี่ยก็เก็บน้ำหวานได้ประมาณเดือนมีนา
เขาฉีกได้เลยนะ
อืม
ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดอกไม้ด้วย แต่ถ้าเข้าช่วงเดือนเมษายนเนี่ย น้ำดอกไม้ยังน้อยอยู่
อืม
อาจจะเก็บไม่ได้หรือบางพื้นที่ถ้ามีน้ำหวานก็อาจจะเก็บได้บอกไม่ได้
อืม
ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้น
ครับ อืม
แต่โดยหลักทั่วไปแล้วน้ำผึ้งเนี่ยนะครับถ้าเข้าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยประมาณ3 เดือน2 ถึง 3 เดือนก็สามารถเก็บน้ำหวานได้แล้ว
อืม อันนี้เราเอาเข้าในช่วงหน้าแล้ง
เจ้าไล่ออกเลยนี่ไล่ออก เพราะว่าบ่อยากให้มันตายนะ
อ่าเป็นผึ้งงาน
โอ้รังนี้สวยมาก
พื้นที่ทำเลที่ตั้งของกล่องเนี่ยมีผลไหมครับเราเลือกกันยังไงครับ
มีครับ บริเวณที่จะตั้งกล่องล่อผึ้งเนาะต้องมีป่า ที่เป็นป่าธรรมชาติได้ยิ่งดี
อืม
นะครับเป็นป่าหัวไร่ปลายนา หรือเป็นสวนยางพารา
นี้ออก
นะครับตั้งได้นี่นะครับบริเวณที่เราตั้งเห็นไหมครับ
อืม
มีลักษณะเป็นไม้ป่าคือไม้ ประดู่
ว่าไว้ประดู
นะครับไม้พยอมก็มีครับนี่ไม้ป่าบริเวณนี้แล้วข้างหลังก็เป็นสวนยางพารา
เออ
อืม
ซึ่งเชื่อแน่ว่าผึ้งเนี่ยเขามีอยู่ในธรรมชาติแต่ว่าเขาไม่มีที่อยู่พอเราตั้งกล่องเอาไว้เขาก็จะมาอยู่ โดยธรรมชาติของเขานะครับแล้วก็ขยายรังไปเรื่อยๆอันนี้คือผึ้งโพรงป่า
อืมปกตินี่ก็จะเป็นผึ้งโพรงเหรอครับ
มันก็จะมีทั้งผึ้งหลวงเนาะ ที่รังใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนาะ
พึ่ง
แล้วก็มีผึ้งมิ้ม
อืม
แล้วตัวนี้ก็คือผึ้งโพรง
เออ เล็กๆนี่เป็นผึ้งโพรงเป็นผึ้งไซส์กลางถูกไหม
ครับไซส์ขนาดกลาง โอ้ฝั่งนี้มาถ่ายยิ่งจะสวยนะนี่
โอเคให้ดู
นี่ดูดิ
โอเค
โอ้ นี่ครับ
ฝ่ามือผมนี่ยังเล็กเลยนะครับ 2 ฝ่ามือเนาะท่านพอเนาะ
รังใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
ครับ
3 ฝ่ามือนะครับเนี่ย
เนี่ยรังใหญ่มาก
อืม สามฝ่ามือนะครับนี่สุดยอด
อืม โอเค
นี่ประมาณ3 เดือนนะครับ
3 เดือน เข้ารังมันเดิมนะ
เดี๋ยว
ตะกี้ตอนคนมาได้เข้ารังละ
ก็จะให้ดูนางพญาเขาจะอยู่ตรงไหนเนาะ
อืมคือในการเอากล่องมาตั้งเนี่ยครับมัน คือเอากล่องมาตั้งก็ใช้ได้แหละครับหรือว่ายังไง
มีกล่องแล้วก็มีเขาเรียกว่า ฟีโรโมนผึ้งครับ
อืม
ก็ฟีโรโมนผึ้งเนี่ยทำมาจาก ไข่ผึ้ง นะครับ เอาไปทำเป็นขี้ผึ้งครับ แล้วก็มาทา
มันก็หยดลงมา
บริเวณฝากล่อง ไล่ผมไม่มีไอ้
รังใหญ่
ต้องมีแปรงเนาะมีแปรง
เออต้องมีแปรงมาปัด
ต้องมีแปรงมาถูนะครับ
ใช่เพื่อให้ตัวเขาออก อืม
โอ้ รวงข้างในจะเริ่มเห็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรยัง ขี้ง่วนบอกฮะ สากลางว่าอะไร
อ๋อ ไอนั่นแหละครับไอ
เกสร
เกสรดอกไม้เออ
เกสรดอกไม้ที่จะอยู่
ซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบ
มันจะหัก
ของ คุณสุภาพสตรีเนาะ
อืม
เออเกสรดอกไม้
ไม่พอนะครับตอนนี้กล่องไม่พอครับ
กองไม่พอ
โอ้ได้เยอะมากครับ
เอาหัวหน้าเชษฐ์ ครับ
กล่องไม่พอครับผึ้งรังนี้
รังก็ใหญ่ โอ้ในน้ำผึ้งก็หยด
นี่หัวน้ำหวานเนี่ย
ติ๋งติ๋งเลยนะครับ
นะครับเห็นเกสรไหมครับเนี่ย เกสรเนี่ยแพงกว่าน้ำผึ้งนะครับ
เกสรนี่เป็นที่
เพราะอะไรครับเพราะว่าเกสรมี สมุนไพรมี
มีเกสรดอกไม้เนาะ
เกสรดอกไม้นานาชนิด
อืม
ซึ่งผึ้งเขาจะเก็บมาเป็นอาหารเช่นเดียวกัน ในส่วนของน้ำหวานก็คืออาหารผึ้งส่วนเกสรก็คืออาหารผึ้งครับเห็นไหมครับอันนี้น้ำผึ้งล้วนๆ
อืม
100% นี่หนักนะครับผมว่าหนักเกือบโลนะครับเนี่ย
อืม
อันนี้ส่วนนี้เกสรครับนี่เกสร
โอ้เนี่ยเกสรดอกไม้เป็นที่
สีของเกสรเนี่ยจะต่างกันที่ พันไม้
พันไม้
พันไม้ก็ทำให้สีเกสรนี่ต่างกันไปตามชนิดของพันไม้
อืม
กล่องนี้แกะไม่ออก
รังมันสวยรังมันสวยต้องไปเอาถาดนะครับต้องไปเอาถาดั
กำล งไปเอาถาดมา
มันจะสวยกว่า สายชนเหล่าภักดีนะครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัด นะครับผม มีความรู้เรื่องผึ้งเนี่ยนะครับมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ สกลนครย้ายมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เลี้ยงผึ้งอยู่สกลนคร พาชาวบ้านเลี้ยงริมเขาภูพานในสวนยางพารา ทีนี้พอมาอยู่บึงกาฬก็เห็นว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีสวนยางพารามากที่สุดเป็นศูนย์กลางเมืองพาราของภาคอีสานเนี่ยแต่ทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้จากการกรีดยาง เพิ่มจากการกรีดยางก็คือเรื่องของผึ้งเนี่ยเป็นตัวตอบโจทย์ตัวหนึ่งเพราะว่าผึ้งเนี่ยก็มีอยู่ในธรรมชาติสามารถอาศัยอยู่ได้ในสวนยางด้วยแต่ในสวนยางเนี่ยมันไม่มีบ้านให้เขาอยู่ไม่มีโพรงไม้ไม่มีกล่องไม้ ผึ้งก็จะไปอยู่ตามท่อตาม ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับในสวนยางแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าเราทำกล่องผึ้งไปไว้ในสวนยางเนี่ยผึ้งจะเข้าไปอยู่ไปทำบ้านให้เขาผึ้งเข้าไปอยู่นะครับ แล้วเขาก็เก็บน้ำหวานดอกไม้ป่าบริเวณสวนยางส่วนหนึ่งก็คือดอกไม้ยาง ดอกยางนาด้วยยางพาราด้วยนะครับพอจนถึงเดือนเมษายนเราก็จะเก็บค่าเช่าคือเก็บน้ำหวานจาก บ้านที่เราทำให้เขาอยู่นั่นแหละผมเรียกว่าเก็บค่าเช่า นะครับแต่ระหว่างที่ผึ้งทำรังอยู่ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนผึ้งเขาจะอยู่เดือนไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผึ้งเขาจะเริ่มเก็บน้ำหวานตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนา จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตรงนั้นมีดอกไม้มากหรือดอกไม้น้อย
กลิ่นแก้ม
นะครับถ้าดอกไม้มันเยอะเขาก็จะเก็บน้ำหวานได้เร็ว
แก้วแก้วสีแสบ
นะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับในห้วงจนถึงเดือนเมษายนผึ้งเขาจะ
นี่ก็ได้เนี่ย
มีการขยายประชากร
แค่นี้เลย
คือแยกรัง
จะมีเกสรความ
นะครับ เมื่อเรามีบ้านอยู่ให้เขาอาศัยเขาก็จะแยกรังเพิ่ม1รัง2รัง3รัง
จะหอม
เป็นการช่วยให้ระบบนิเวศมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น นะครับส่วนละผึ้งรังที่เราเก็บ ไอเข้ารังแรก ก่อนที่เขาจะแยกรังเนี่ยพอเป็นถึงเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมแล้วก็แล้วแต่ เราก็จะเก็บค่าเช่ารังนั้นล่ะ เป็น ค่าที่อยู่อาศัยที่ให้เขามาพักอาศัยในการขยายพันธุ์ ส่วนที่เขาขยายพันธุ์ออกไปก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นการเพิ่มจำนวนประชากรของผึ้ง แล้วก็เก็บน้ำหวานแค่รังเดียวรังที่เขาเข้าตอนแรกแค่นั้นเอง นะครับถ้าเราไม่มีการทำรังไว้ให้เขาจำนวนประชากรผึ้งก็จะ น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า1ที่อยู่อาศัยไม่มี2การใช้สารเคมีทางการเกษตรยาฆ่าแมลงเยอะแยะมากมาย3การเผาพื้นที่เกษตรก็เป็นการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของผึ้งไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรไหนที่จะเลี้ยงผึ้ง เหมือนกับทางสวทกำลังทำกิจกรรมอยู่ตอนนี้ก็คือ1อันดับแรกต้องมีป่าครับจะเป็นป่ายางพาราหรือจะเป็นป่าไม้ที่ปลูกแซมสวนยางป่าหัวไร่ไปนาอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านอนุรักษ์รักษาไว้2งดการใช้สารเคมีทางการเกษตรทุกชนิดในพื้นที่ที่จะเลี้ยงผึ้งนะครับ3ปลูกพืชอาหารผึ้ง ไม้ดอกที่ผึ้งชอบนะครับลองไปดูไม้ป่าชนิดไหนที่ผึ้งชอบลองไปดูในธรรมชาติว่าผึ้งชอบตอมดอกไม้ไหนนะก็ปลูกสิ่งนั้นขึ้นมาหรืออนุรักษ์ไว้นะครับ3สร้างบ้านให้เขาอยู่ทำเป็นกล่องไม้ นะครับตามที่ดูในคลิปตอนแรกๆจะมีลักษณะของกล่องไม้มีทางเข้าทางเดียว หลังคาเปิดปิดได้เพื่อจะเก็บน้ำหวาน แล้วก็เอากล่องผึ้งไปตั้งไว้ ใต้ร่มไม้ร่มยางพาราร่มไม้ป่าบริเวณพื้นที่ที่ท่าน คิดว่าเหมาะสมสำหรับการที่จะตั้งกล่องล่อผึ้ง ไม่ให้มดขึ้นในกล่องก็ต้องมีการทำเสาแล้วก็มีการใช้น้ำมันเครื่องหรือโรยด้วยแป้งอะไรก็แล้วแต่ ป้องกันผึ้งป้องกันมดขึ้นทำไว้อย่างนั้นแหละครับบางตั้งได้ทั้งปีครับแต่ผึ้งจะเข้ามากก็ตั้งแต่หลังฝนเป็นต้นไปตั้งแต่เดือน
พฤศจิกา
ตุลาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมครับผึ้งจะอพยพย้ายรัง ไม่ว่าจะอพยพแยกรังย้ายรังก็อยู่ในช่วงนี้6 เดือน นะครับหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าแล้งลองไปทำดูครับเพื่อชาวบึงกาฬจะได้มีน้ำผึ้ง
เอาสิ
น้ำผึ้งน้ำผึ้งสดๆ
โอเคโอเค โอเค
จากสวนจากป่าแล้วเราก็จะทำเป็นแบรนด์น้ำผึ้งป่าบึงกาฬในอนาคต
แดนเลยครับ
เลี้ยงเยอะๆไม่เข้าใจติดต่อมาทางสบทบึงกาฬเดี๋ยวทางทีมงานของสบทบึงกาฬจะยกทีมลงไปให้ความรู้ให้คำแนะนำได้ครับ
ให้ โอเคครับ
โอเคครับสำหรับผมสายชนเหล่าภักดี
เยี่ยม ครับผมผอ.สวท.บึงกาฬครับ
ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับนี่เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับนี่พี่สายชนก็เอากล่องผึ้งมาตั้งไว้ที่เดิม
ผึ้งเขาก็จะเข้าไปอยู่ในรังแล้วครับทีนี้
ผึ้งที่เขาออกมาเขาจะกลับเข้ารังนะครับเพราะว่ามีนางพญาเขาอยู่ นี่ อยู่บนหัวพี่สุเมธนะครับ อันนี้ก็กำลังกลับรังเหมือนกัน นี่นะครับต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเกาะอยู่บนหัวเลยนะครับ
ฝาปิดไว้